ก็คือตอนนี้เรายังพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ไหม
โอ้ยผมไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดเลย
คือเราย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วใช่ไหม
ผมย้ายมาอยู่ประเทศลาวแล้วครับผมได้เมียอยู่ลาวครับ
อ๋อได้เมียอยู่ลาวใช่ไหม
ใช่ครับผมย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ลาวแล้วครับทำไมมีเบอร์ผมนะ
อ๋อย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ที่ลาวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นใครเอาบัตรผมไปไม่รู้นะครับเนี่ย
อันนี้เราย้ายไปอยู่นานนะครับเนี่ย
นานแล้วประมาณ10 ปีแล้วครับได้ลูก3 คนแล้วครับตอนนี้กำลังจะเอาคนที่สี่ครับ
ครับ ประมาณ10 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ จะแจ้งความจับผมบอก
ตอนนี้เนี่ยนะครับ
อะไรนะครับ
ไม่ได้จับไม่ได้จับ
ไม่ได้จับจะหลอกผมเหรอ
ไม่ได้รอผมก็บอกอยู่ว่าให้คุณเนี่ยนะครับเดินทางเข้ามาทำการชี้แจงนะ
ชี้แจง
ถ้าผม ถ้าผมจะรอคุณเนี่ยผมจะบอกให้คุณเดินทางเข้ามาเพื่ออะไรฮะ
ชี้ เหรอโอ้ตายแล้วชี้แจงอะไรผมยังงงอยู่นี่
ก็นี่ไงชี้แจงเกี่ยวกับสมุดบัญชีเล่มนี้เนี่ยนะครับ
โอ
ถ้าคุณยืนยัน้ว่ามันถ้าคุณไม่ได้เปิดเนี่ยนะเราอาจจะไปกดบันทึกมานะ
อ๋อคุณพูดภาษาไทยให้ผมฟังดีๆได้ไหม ผมก็อยู่ไทยมานานอยู่นะครับเออ แต่ผม
ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะ
เพชรบุรี
สำเนียงก็เลยไปทางเพชรบุรี
สำเนียงไปทางเพชรบุรี พูดเหน่อหน่อยเนาะ
กับผมเป็นคนเพชรบุรีนะใช่
อืม
ไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่หรืออยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับแต่วันนี้คุณต้องเดินทางเข้ามานะครับตอนเวลา4 โมงเย็น
ครับครับครับ4 โมงเย็นเหรอครับเจอกันเลยครับ ก็
พร้อมกับเอกสารและหลักฐานนะครับจะเตรียมเข้ามาให้พร้อมให้ครบนะ
ครับ
ปาเปิดจะเลิกตกไปก่อนเลยนะ
ตาปลาเปิดเลิกตกมันเลิกไม่ได้ลูกเมียผมจะกินอะไรถ้าเลิกตกปลาน่ะ
มาเคลียร์เรื่องคดีนี้ก่อนนะ
คดีอะไร
เอาถ้าไม่รู้
<laughs> ผมไปมีคดีอะไรกับคุณ
เนี่ย
คุณอย่ามั่วคุณก็แจ้งเลขคดีมาสิ
คดีไง มัน
มึงรู้กฎหมายไหมนี่
ใช่
โอ้
ไม่ได้คดีใช่ไหมงั้นเอาอย่างนี้คุณ
มั่ว
ไปหากระดาษกับปากกามาจดไป
<laughs>